สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมไทม์เมอร์กับช่อง TIME กระแส TIME กระแสวันนี้นะครับขอเข้าเรื่องตรงๆเลยนะครับวันนี้จะตามไปอ่านทวิตนะครับกับแฮชแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆนะครับ นะครับแฮชแท็กนี้นะครับปิดยอดที่เที่ยงคืนนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ทวิตแน่เรียกได้ว่าเป็นกระแสฮอตฮิต fever มากเลยนะครับ กับกระแสเข้มมุกนะครับในการกลับมาของพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับกับละครเรื่องบ่วงวิมาลานะครับหรือภาคต่อของละครเรื่องโซ่เวรีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมแฮชแท็กนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปเข้ม หัสวีร์คลิปมุกดานรินทร์รักในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรวมถึงพี่น้องวงการบันเทิงนะครับที่ มาร่วมงานกับทั้งเข้มทั้งมุกนะครับทางช่อง TIME กระแสก็จะนำเสนอทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไหนสังกัดใดอะไรยังไงถ้า คุณมาพัวพันกับเข้มหรือมุกนะครับ ช่อง TIME กระแสนะครับก็จะตามติดคุณทำข่าวคุณมาลงช่องนะครับ และก็ช่วงนี้นะครับเข้าสู่หน้าหนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า หนาวผิดปกติมากเลยนะครับช่วงนี้เห็นว่ามีข่าวว่าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับช่วงนี้ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนมาไหนนะครับก็อย่าลืมแมสปิดปากทุกๆครั้งนะครับรักษาระยะห่างกับผู้คนนะครับไปไหนมาไหนก็อย่าลืม ล้าง มือทุกๆครั้งนะครับด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสอย่างวันนี้ครับวันนี้นะครับเป็นอะไรที่หลายๆคนฟินมากนะครับก็คือประประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับตั้งแต่มีการฟิตติ้งนะครับภาพละครเรื่องบ่วงวิมาลานะครับก็เมื่อหลายๆคนเห็นภาพเข้มมุกนะครับในการร่วมเฟรมกันอีกครั้งนะครับในรอบแรกของปีเลยก็ว่าได้นะครับที่ทั้งคู่ได้มาร่วมเฟรมแล้วก็ มีแบบ โมเมนต์ที่แบบ ที่ทำให้ชาวเราได้มโนได้ฟินกันอีกนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแฮชแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆกันเลยดีกว่านะครับ นะครับเอา ดูจากสิ่งที่ผมทวิตก่อนละกันนะครับ นะครับเมื่อช่วงประมาณเกือบทุ่มครึ่งนะครับผมได้ทำคลิปนี้ลงนะครับเนื่องจาก เมื่อวานนะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับเหมือนประมาณว่าเก็บตกเกี่ยวกับละครเรื่องบ่วงวิมาลาใช่ไหมครับแล้วก็มี สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับที่พี่ตั้มนะครับทวิตว่าเราจะมีอำนาจไปสู้มุกดาได้ยังไงนะครับผมได้ทำคลิปอ่าเนี่ยครับพ่อจ๋าแม่จ๋าส่งยิ้มให้กันนะครับแล้วก็มีแฟนเพจนะครับมา ตอบคำถามนะครับว่าประโยคนี้นะครับก็คือพี่เข้มเรานะครับได้พูด ประโยคนึงนะครับในกองละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซไปติดตามคลิปนี้ได้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมติดไว้ด้านบนนะครับ เมื่อผมลงคลิปนี้โปรโมทลงใน Twitter ใช่ไหมครับระหว่างนั้นนะครับผมก็เห็น ชาวด้อมเข้มมุกนะครับกำลังเล่นแฮชแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆกันนะผมก็เลยอ่ะไหนๆแล้วก็ลงโปรโมทแล้วก็ขอคนละหนึ่งวิวนะครับไปชมคลิปใหม่ช่องผมด้วยนะอ่าก็มีแฟนๆนะครับอ่าได้เข้ามาถล่มวิวให้นะครับเมื่อช่วงอ่าหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับ นะครับแล้วผมก็มีการโปรโมทลง TikTok ด้วยนะครับอ่าแล้วก็นะครับผมก็มาสรุปตอน สองทุ่มสี่สิบเก้านะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแฮชแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆนะครับก็ทวียอดนะครับไปถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับ นะครับด้วยความที่ผมเอ่อ เล่นแฮชแท็กอะไรไม่ค่อยเก่งนะครับปั่นไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยมีโมเมนต์ไม่ค่อยเอ่อคิด status อะไรได้เท่าไหร่นะครับผมก็เลยอ่ะมาร่วมด้วยช่วยกันปั่นแฮชแท็กนะครับด้วยการเรียกกำลังพลนะครับจากทุกช่องทางมานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจช่อง TIME กระแสนะครับ YouTube นะครับ หรือ TikTok แล้วก็ Instagram นะครับของช่อง TIME กระแสนะครับก็เรียกนะครับชาวด้อมเข้มมุกจากทุกๆสื่อนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ รีทวิตแฮชแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆกันนะครับก็ มีกระแสตอบรับที่ดีนะครับก็มีคนแสดงความคิดเห็นหลายๆคนแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนมาด้วยนะครับที่เข้ามาแบบ สนับสนุนในสิ่งที่ผมทำเองนะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับที่ทำให้ช่อง TIME กระแสนะครับมีได้อย่างทุกวันนี้นะครับยอดซับเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน ผู้ติดตามนะครับก็ต้องขอยกความดีความชอบให้กับด้อมเข้มมุกทุกๆท่านเลยจริงๆนะครับไม่มีทุกๆท่านก็ไม่มี TIME กระแสในวันนี้นะครับโดยแฮชแท็กนี้นะครับปิดยอดที่เที่ยงคืนนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใครพูดถึงแฮชแท็กนี้อะไรกันยังไงบ้างนะครับ อย่างคุณ อัพ ทู เอ็ม พี นะครับได้พูดไว้ดีมากเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเธอเป็นสีขาว ผมก็คงเป็นสีดำ ถ้าเธอเป็นรสอ่อน ผมก็คงเป็นรสเข้ม แต่แปลกที่สิ่งตรงข้ามกันน่ะสามารถเข้ากันได้อย่างดีและกลมกลืน โลกไม่อาจขาดสีขาวได้ โลกก็ไม่อาจขาดสีดำได้เช่นกัน รสชาติอาหารก็ต้องมีรสอ่อนและเข้มผสมกลมกลืนกันจึงจะกลมกล่อม เหมือนที่เราควรมีกันและกันนะครับ เป็นข้อความที่ดีมากเลยนะครับ หลายๆคนนะครับจะเข้าใจสัญลักษณ์ของอ่าทั้งเข้มและก็มุกดีนะครับ นอกจากสัญลักษณ์หมาน้อยกับเป็ดน้อยนะครับ ก็มีสัญลักษณ์หัวใจสีดำกับหัวใจสีขาวใช่ไหมครับ หัวใจสีดำก็เหมือนหัวใจสีเข้มใช่ไหมครับ หัวใจสีขาวก็เหมือนหัวใจสีมุกนะครับ เมื่อทั้งสองหัวใจนะครับมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบแตกต่างแต่ลงตัวมากเลยนะครับ สิ่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อความรู้สึกจากชาวเรามากกว่าครับว่าเออเมื่อเห็นทั้งคู่นะครับได้มาอยู่เคียงคู่กันได้มาร่วมงานได้มีผลผลิตด้วยกันนะครับ สมกับว่าทั้งคู่นะครับเป็นเหมือนอ่าคู่คู่สร้างคู่สมคู่บุญนะครับของอ่าในวงการบันเทิงนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ คู่บุญใช่ไหมครับอ่านั่นแหละครับ คือไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะอะไร อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวเขาใช่ไหมครับ แต่ในเมื่อเขาอยู่หน้าจออะไรด้วยกันเนี่ย มันเหมือนเออคู่ขวัญเออคู่ขวัญคู่บุญกัน คู่สร้างคู่สมกันนะครับ ในหน้าจอทีวีนะครับ ก็คือไม่ว่าเอ่อทั้งคู่จะโคจรมาเจอกันณช่วงเวลาใด ก็สามารถเรียกกระแสแบบปังปุริเย่ได้สุดๆเลยนะครับ ก็อยากที่จะให้แบบมีโมเมนต์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็คืออยากให้ทั้งคู่นะครับไม่ต้องเอ่อสนกระแสอะไรมากมายนะครับ ให้ทั้งคู่นะครับมีความเป็นตัวของตัวเองของทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีการร่วมงานที่มีรอยยิ้มกันแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยล่ะครับ บางทีชาวเราก็อย่าไปคิดอะไรแทนเขานะครับ ก็คือเขาทั้งคู่ก็จะยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่านะครับจากพี่หนิงปณิตานะครับ พี่หนิงปณิตานะครับได้อ่าโพสต์ภาพนะครับในแฟนเพจอ่าของหนิงปณิตานะครับ แล้วก็ใน ไอ จี นะครับอ่าโดยตอนแรกนะครับพี่หนิงก็อ่าลง status อ่าใน Twitter หรือที่ต่างๆบอกว่า no caption นะครับ แต่ไปไปมาพี่หนิงก็มาบอกว่าอ่ะเปลี่ยนจาก status no caption และเป็น status เป็น status อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก <laughs> ก็ไม่ได้อยากจะว่าแม่หนิงหรอกนะอันนี้แม่หนิงอ่ะเออได้ทวิตข้อความนี้เองนะครับ <laughs> ใน ไอ จี ใน Facebook นะครับอ่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบ ฟินเหลือเกินนะครับที่พี่หนิงได้ปล่อยภาพนี้มานะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ พี่ตั้มนะครับพี่ตั้มชินนะครับบอกว่าคิดอยู่นานว่าจะลงคลิปไหมแต่ก็ตั้งใจแล้วว่าถ้าติด top five อ่ะจะลงคลิปให้ก็ทำตามสัญญาละซึ่ง อ่าแฮชแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะนะครับก็ติดเทรนด์ Twitter นะครับอยู่ใน top ห้าจริงๆนะครับก็พี่ตั้มนะนะครับก็ทำตามสัญญาของชาวด้อมแล้วนะครับก็ เนี่ยครับพี่ตั้มเราก็ไปลง TikTok ให้แล้วนะครับกับ TikTok นี้นะครับยังไงก็ใครที่รับชม TikTok อยู่นะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่อ่า ทวิตของพี่ตั้มนะครับแล้วก็รับชมคลิปนี้แบบฟินๆเลยนะครับ ผมจะไม่เปิดให้ดูนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าไปลองสัมผัสไปดูความฟินกันเองนะครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับได้กดเข้าไปรับชมรับฟินกันนะครับ <laughs> นะครับโดยเพจแม่ด้านะครับมียอดผู้ติดตามถึง สี่พัน follow แล้วแม่ด้าเราก็เลยบอกว่าขอบคุณนะครับแพนด้าทุกคนด้วยใจจริงนะคะที่ติดตามและอยู่ด้วยกันจนบ้านเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแม่ด้าเลยอยากจะชวนทุกคนมาปั่นแท็กคู่ฉลองบ้านกันซะหน่อยอ่าเริ่มเทรนเมื่อหนึ่งทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับโดยเป็นแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆนะครับมาร่วมเทรนกันนะครับซึ่ง แฮชแท็กนี้นะครับเป็นการเฉลิมฉลองนะครับที่บ้านแพนด้านะครับมีผู้ติดตามกว่า สี่พัน follow เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่า เป็นการ เฉลิมฉลองที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าปิดยอดเที่ยงคืนที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าทวีตเนี่ยนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับบ้านแพนด้าที่สุดนะครับที่ มีกิจกรรมดีๆมีโมเมนต์ดีๆนะครับมีแฮชแท็กดีๆนะครับมาให้เราชาวเรานะครับชาวด้อมเข้มมุกได้เล่นได้มีกระแสมีอะไรกันทุกวันแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีคอนเทนต์ดีๆนะครับที่มาให้ช่อง TIME กระแสนะครับได้มีคลิปทำในทุกๆวันเลยจริงๆนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับอนาคตถ้า ไปได้ไกลอะไรแค่ไหนนะครับผมมีโครงการที่จะแบบตอบแทน บ้านแพนด้าแล้วก็ด้อมแพนด้าทุกๆท่านด้วยนะครับก็เร็วๆนี้นะครับจะหากิจกรรมแจกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่อง TIME กระแสเกิดได้ก็เพราะว่าพวกคุณนะครับด้อมเข้มมุกแล้วก็บ้านแพนด้านะครับ เรามาดูแฮชแท็กแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆกับคนอื่นๆบ้างดีกว่าครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าใครได้ เห็น การโปรโมทนะครับของผมทางแฟนเพจ Facebook Twitter ไอ จี TikTok อะไรบ้างแล้วก็เข้ามาช่วยปั่นปั่นเทรนกันนะครับก็สามารถ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับนี่ครับพี่ร่ำนะครับพี่ร่ำเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะครับเป็น พี่ออร่ำปวดหลังจังเลยนะครับในฐานะที่อยู่ตั้งแต่สมัยเริ่มประกอบเรือ ปั่นกันมาทุกโมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูเข้มมุกมาจนถึงตอนเนี้ยกระแสมันมีขึ้นลงแต่เชื่อว่าคนที่ยังอยู่ตรงเนี้ย support เด็กๆด้วยใจไม่คาดหวังไม่กดดันค่อยๆเดินไปด้วยกันนะคะก้าวช้าแต่ก้าวมั่นคงจะไม่ล้มและไม่เหนื่อยนะครับแบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆนะครับจริงอย่างที่พี่ร่ำพูดเลยนะครับก็คือไม่ว่ากระแสจะขึ้นหรือลงนะครับ ชาวเราที่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือเป็นชาวเราที่แท้จริงนะครับชาวเราที่คอย support น้องอยู่เสมอนะครับไม่ว่าน้ำทะเลนั้นนะครับจะเป็นช่วงขึ้นหรือว่าช่วงลงนะครับหรือว่ามีคลื่นถาโถม ซัดรำเรือแค่ไหนนะครับชาวเราก็ยังคงพยุงเรือนั้นนะครับเพื่อ แล่นต่อนะครับไปให้ถึงฝั่งฝันนะครับ นี่ครับก็เป็นนี่สิครับที่เรียกว่าชาวเราที่แท้จริงนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ร่วมเรือลำนี้มาด้วยกันนะครับเรือที่ชื่อว่าเข้มมุกนะครับก็อยากจะให้พายกันต่อไปยาวๆนะครับ เพราะว่าเรารักในความเป็นเข้มใช่ไหมครับแล้วก็เรารักในความเป็นมุกดานะครับเราก็ต้องพายทั้งคู่ไปให้ถึงฝั่งฝันนะครับ คุณสโนโรสนะครับอะไรที่เป็นรอยยิ้มของน้องๆอะไรที่เป็นผลประโยชน์ของน้องๆดันน้องๆได้เราก็มาใส่แบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆกันไปโลดโฟกัสจุดหมายเดียวไม่ว่าต่างคนต่างที่มาต่างความคิดเราก็รักคนเดียวกันก็คือน้องทั้งคู่และก็คนในด้อมนี้ที่มาพบเจอมิตรภาพดีๆรอบตัวเหมือนอยู่กันมานานความจริงไม่กี่เดือนเองใช่ครับ ตั้ง ตั้งแต่มีด้อมนี้มานะครับไม่กี่เดือนเองนะครับน่าจะ เอ่อ เดือนที่ละครโซ่เวรีมาก็น่าจะประมาณเดือน สิงหาคมใช่ไหมครับก็ น่าจะเกือบ ครึ่งปีได้แล้วนะครับที่ชาวเราดำเนินเรือลำนี้มาด้วยกันนะครับนะครับอย่างที่คุณสโนโรสพูดเลยไม่ว่าจะอะไรยังไงนะครับเรารักในความเป็นเข้มรักในความเป็นหัสวีครับ เรารักในความเป็นมุกแล้วก็รักในความเป็นนรินทร์รักนะครับเราก็ดำเนินเรือลำนี้ไปให้ถึงฝั่งฝันกันนะครับ อย่าเพิ่งตกเรือซะก่อนนะครับก็พายกันต่อไปนะครับอย่าแผ่วอย่างที่พี่เข้มบอกว่าพายต่อไปนะครับอย่าแผ่วนะครับ <laughs> คุณพลอยรุ้งนะครับ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลให้ฉันนั้นรักเธอ ให้รู้ว่ารักเธอแค่นั้นพอ เพลงนี้คือจบทุกอย่างเลย <laughs> จบทุกอย่างเลย เพลงนี้สุดๆ คุณจิจิบวารุณีนะครับ ทุกการกระทำทุกคำพูดทุกอย่างที่เราเห็น ล้วนมีความหมายในตัวของมันเองทั้งสิ้น อยู่ที่เราจะมองแบบไหน ส่วนแม่ใช้ใจมองทุกๆอย่างที่ลูกทำ นี่ครับ โดยพี่ร่ำนะครับ ชื่อแท็กเนี่ยทำให้คิดถึงอันเนี้ย อ่า หลายๆคนคิดถึงแฮชแท็กนี้กันหรือเปล่า อ่า แฮชแท็กมนรักคาเฟอีนคูณเข้มมุกนะครับ หลายๆคนนะครับ ได้มาทันแฮชแท็กนี้นะครับ ตอนนั้นนะผมยอมรับเลยว่าผมมาไม่ทันแฮชแท็กนี้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมมัวแต่ไปทำคลิปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ อ่า ไม่ได้ สนใจในเรื่องราวของเข้มกับมุกเท่าไหร่นะครับ แค่สนใจในตัวปรินแล้วก็คุณมิตาเท่านั้นนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมทำคลิปก็ทำคลิปแค่เชียร์ละครนะครับ ไปๆมาอ่ะเริ่มจะมา เริ่มโดนเข้มมุกตกเข้าแล้ว ก็เลยได้หลง หลงเข้ามาอยู่ในเส้นทางของเข้มมุก แล้วก็ทำคลิปเข้มมุกนะครับ มากว่าร้อยคลิปแล้วนะครับ ร้อยแฮชแท็กได้แล้วนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ประมาณเกือบร้อยห้าสิบวันแล้ว ก็นั่นแหละครับ รักไม่รักก็ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าอ่ะมีความสุขทุกวันนะครับ ที่ได้มาอ่านทวิตนะครับ ได้มาได้เชียร์น้อง มาได้ อ่าพูดคุย มาได้เล่าเรื่องน้องนะครับ ยังไงก็สามารถนะครับ ย้อนวันวานนะครับ กับแฮชแท็กต่างๆได้ในช่อง TIME กระแสนะครับ ซึ่งมีเกือบทุกแฮชแท็กเลยนะครับ เรียกว่าผมไม่พลาดสักแฮชแท็กหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่างาน งานของชาวเรางานของด้อมเข้มมุกนะครับ ก็คืองานของ TIME กระแสนะครับ คุณเรือพายนะครับ วันนี้แม่เอาคลิปนี้ไปหยอดในบ้านคู่ เอ็น วาย ของแม่ๆในบ้านอ่ะต่างกรี๊ดกราดกันใหญ่ว่าคู่เนี้ยน่ารัก ทุกคนต่างฟันธงว่าเราต้องชงกันต่อไป บ้านคู่ เอ็น วาย คือณเดชน์ยายาหรือเปล่า <laughs> อ่าถ้าใช่นะครับ บอกผมหน่อยนะครับ น่า น่าจะใช่นะครับ จริงๆนะหลายๆคนเนี่ยเชียร์แบบให้คู่นี้แบบ นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าหัวใจของเขานะครับ ทั้งคู่ก็เป็นเรื่องหัวใจของเขาก็ยังไงนะครับ เราแค่เห็นแบบโมเมนต์ฟินๆแบบนี้เราก็ดีต่อใจเราแล้วใช่ไหมครับ <laughs> นี่ครับเห็นเขาทั้งคู่สบตาอะไรกันอย่างเงี้ยแบบหวานๆนะครับ อย่างวัน ฟิตติ้ง ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็เป็นความรู้สึกดีๆแล้วนะครับที่ผมแบบ เออแบบรู้สึกดีต่อใจ แล้วก็เชื่อว่าชาวด้อมหลายๆคนก็จะแบบรู้สึกดีไปตามๆกันนะครับ ก็คือสังเกตได้จากยอดวิวนะครับที่พุ่งขึ้นเอาพุ่งขึ้นเอานะครับ เมื่อผมนำเสนอนะครับ ภาพของทั้งคู่นะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาหลายวันแล้วนะครับ ที่ยอดวิวของช่องทำกระแสตกไปนะครับ เพราะว่าเออแบบหลายๆคนแบบไม่ได้เห็นโมเมนต์แบบนี้นะครับ พอหลายๆคนได้กลับมาเห็นโมเมนต์แบบนี้นะครับ ยอดวิวก็เริ่มพุ่ง เริ่มพุ่งนะครับ กระแสก็เริ่มมาเริ่มมานะครับ แต่ก็อย่างที่พี่ที่ผมอ่านทวิตเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ว่า กระแสน้องจะขึ้นหรือลงอะไรยังไงนะครับเราก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ ยังคอยลุ้นตามลุ้นตามเชียร์นะครับ ตามโปรโมทให้น้องๆต่อไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นความสุขเล็กๆนะครับ ที่เราอยากจะส่งมอบให้น้องทั้งคู่ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะแม่ก็อยากจะทำเพื่อลูกๆใช่ไหมครับบรรดาแม่ก็อยากทำเพื่อลูกๆอยากจะสนับสนุน อยากจะให้ลูกๆนะครับ มีผลงาน มีสปอนเซอร์เข้า มีงานเข้า มีกระแสอยู่เรื่อยๆ งานเข้าเยอะๆ เงินเข้าเยอะๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่บรรดาแม่นะครับ ก็ชื่นใจแล้วที่ลูกของเราจะได้ดีได้ดีแบบนี้ใช่ไหมครับนะครับ อย่างคุณกิกีพูดเลยครับว่าว่าไม่คาดหวังนะครับ ไม่คาดหวังที่จะกดดันสถาสถานะของทั้งคู่ ไม่จิ้นจนไร้ขอบเขตจนทำให้ทั้งคู่อึดอัดและลำบากใจ สถานะไหนก็ไม่สำคัญขอแค่มิตรภาพที่ดีต่อกัน แบบที่ผ่านมาไม่เลือนหายไปก็พอ สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันและกัน แค่นี้ก็น่ารักมากๆแล้ว ใช่ครับเห็นด้วยกับคุณกิกีเลยครับนะครับ นี่ก็คือเป็นจุดประสงค์นะครับของชาวเรานะครับว่าสถานะไหนไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าทั้งคู่นะครับ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ก็คือมีความเป็นเข้มมุกที่ดีต่อกัน มีโมเมนต์ให้เราได้แบบจิ้นกันเล็กๆต่อไปแบบนี้นะครับนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะมาชม แฮชแท็ก แบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Twitter นะครับ แล้วก็พิมพ์ แฮชแท็ก แบบเข้มๆใส่มุกเยอะๆกันได้นะครับ รับรองได้ว่าเออแต่ละทวิตนะครับ ฟิน จิ้น อิน กันมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ และใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าผมมาพูดอะไรเว่นเวอร์อะไรนะครับ ผมอันนี้เป็นสไตล์ของรายการผมนะครับ ที่ชาวด้อมเข้มมุกนะครับเอ่อรับรู้แล้วก็คงแล้วก็ยินดีนะครับที่จะให้ผมเอ่อพูดอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ถ้าเกิดผิดพลาดประการอันใดอะไรไปนะครับ ก็สามารถ ชี้นำนะครับ ติติง แล้วก็ติชม ติเพื่อก่อได้กันได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้ว่าเออผมพลาดอะไรตรงไหนนะครับ ผมก็จะได้นำส่วนนั้นมาปรับปรุงในการดำเนินรายการให้ดีต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้กับผมไทเมอร์แห่งช่อง TIME กระแส ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ